สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นสร้อยสายเพชรกันนะคะ และเมื่อลมหนาวเริ่มมาค่ะสร้อยสายเพชรก็จะแข่งกันออกดอกเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะออกดอกในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ และถือได้ว่าต้นสายเพชรนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ เลี้ยงดูง่ายนะคะ ทนกับทุกสภาพอากาศ และด้วยลักษณะที่เด่นของเขานะคะที่สังเกตได้ง่ายก็คือ ช่อดอกของเขานี่เลยค่ะ ช่อดอกของเขานะคะ จะทอดยาวมาจากปลายกิ่งเลยนะคะ แล้วก็จะออกดอกเป็นช่อเป็นช่อห้อยระย้าลงมาเลยนะคะ ลักษณะดอกของเขานะคะจะเป็นดอกสีขาวค่ะ แล้วก็ตรงกลีบดอกนะคะ จะเป็นออกสีน้ำตาลแดงค่ะ ดอกเขาก็จะออกดอกเรียงเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ คล้ายๆกับสร้อยค่ะ ก็เลยเป็นชื่อที่มาของเขาค่ะสร้อยสายเพชรนะคะ และเมื่อเมล็ดเขาแก่นะคะ เขาจะเป็นเม็ดสีดำแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถนำเมล็ดของเขาไปเพาะขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ และต้นสร้อยสายเพชรนะคะ เป็นไม้ยืนต้นค่ะ เป็นลักษณะนะคะจะสูงประมาณ 2-3 เมตรนะคะ ถ้าเราเอาต้นสายเพชรมาแต่งสวนนะคะ แล้วก็จัดเป็นทรงพุ่มสวยๆ เมื่อเขาออกดอกนะคะ ก็จะเป็นสวนที่สวยงามมากอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ หากเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ เมื่อมีลมพัดมานะคะ เขาก็จะพลิ้วไหวไปตามสายลมค่ะ นี่แหละคือเสน่ห์ของสร้อยสายเพชรค่ะ ยิ่งถ้าออกดอกพร้อมๆกันนะคะ ทั้งต้นเราตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มนะคะ ดอกของเขาก็จะสวยนะคะ เพราะว่าสีขาวกับตัดกับสีน้ำตาลเข้มที่ปีกที่กลีบดอกของเขา ก็จะทำให้ต้นของเขายิ่งสวยโดดเด่นมากขึ้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นสร้อยสายเพชรหรือต้นตุ้มหูพระอินทร์นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เอาต้นสร้อยสายเพชรมาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของเขานะคะ ด้วยลักษณะดอกที่โดดเด่นค่ะ วันนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ